สวัสดีพี่ๆแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเบงค์ บารมี เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีพระปิดตาอีกเลยครับ ช่วงนี้ผมสนใจพระปิดตาเป็นพิเศษครับ เอามาให้ดูนะครับ นี่คือพระปิดตามหาเสน่ห์ครับผมเป็นรุ่นย้อนยุคนะครับ ที่เราจะเอามาให้โชว์นะครับ ก็จะมีเนื้อเกสรกับเนื้อใบลานสีดำอันนี้นะเนื้อแรกที่ผมจะให้ดูเป็นเนื้อใบลานครับ <coughs> อันนี้จะเป็นองค์ที่ขายดีครับ มีแต่คนสั่งครับถามหา นี่เป็นองค์ย้อนยุคครับ ที่ที่เรียกว่าย้อนยุคเพราะว่าเขาถอดพิมพ์มาจากปีหนึ่งแปดนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดู นี่ครับเขาจะถอด เขาจะถอดพิมพ์แบบนี้มานะฮะ นี่เห็นไหม จะเป็นแบบ แต่จะไม่ไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะมีความใกล้เคียงอยู่นะแต่ด้านหลังนี้จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นปีหนึ่งแปดมหาเสน่ห์นะครับนี่รุ่นรุ่นนี้ท่านหลวงปู่นะเป็นรุ่นแรกนะฮะนี่อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อใบลานนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอันนี้องค์ที่ท่านหลวงปู่นะแต่อันนี้เป็นอันเป็นองค์แบบว่าย้อนยุคครับ นี่สององค์นี้ เป็นองค์ย้อนยุค แต่ก็มีความนิยมครับ เพราะว่าเป็นรุ่นย้อนยุคนะนี่ผมจะเอาเนื้อใบลานให้ดูก่อน ให้ดูก่อนเลยครับ เนื้อใบลานขอแกะมา ใครสนใจติดต่อเช่าก็ แอดไลน์มาได้นะครับ นี่ เนี่ย โอ้สวยเลย นี่ครับผม ปิดตามหาเสน่ห์วัดประดู่ฉิมพลีครับ นี่ครับร่องแขน ลึกครับผม นิ้วมือชัดเจนนะครับผมสะดือ สะดือไม่ติดตันนะฮะจดปลายเท้าเนี่ยไหมชิดศอก ครบเลยครับผม นี่นี่ เล็บเล็บมีนะเล็บเล็บก็มีนะท่านผู้ชมนี่มีปลายเล็บเนี่ย ถ้าเป็นของปีหนึ่งแปดตรงนี้จะเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับผม อ่า นี่เห็นไหมแต่องค์นี้ แต่รุ่นนี้จะไม่มีเนื้อปิ้นออกมานะฮะ นี่เห็นไหมเขาจะเขียนเลย ฟอนต์จะเป็นตัวเหลี่ยมนะฮะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ เป็นน่าจะเป็นยันนะฮะ นี่ตรงนี้ อ่า สวยไหม สวยงามนะฮะ อ่า นี่ ผมว่าผมจะเอามาใช้สักองค์ก่อนนะ <laughs> สวยจริงครับ สวยจริง สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู เนื้อเกสรกัน อืม นี่จะเป็นเนื้อเกสรครับผม เนื้อเกสรนี้น่าจะเป็นเนื้อเกสรที่แช่น้ำมนต์นะ น่าจะเป็นอันที่แช่น้ำมนต์ไว้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ เป็นความรู้ อ่า อ่า โอ้โห ตรงนี้สุดยอด เป็นไงฮะ สวยเลยอะ นิ้วมือชัดเจนนะผมมีเล็บ ร่อง ร่องแขนลึกครับ นี่ ขาชิดจดศอกนะฮะ สมกับเป็นองค์ที่ เขาทำย้อนยุคจริงๆอ่ะ โอ้นี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ฟอนต์จะเป็น ตัวเหลี่ยมเหมือนกันนะฮะ ฟอนต์เป็นตัวเหลี่ยม <coughs> ตรงตัวสระอีนี่จะแบนราบนะฮะ ไม่โค้งขึ้นมานะ ตรงวรรณยุกต์จะแบนราบนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากให้ดูกล้องแล้วกัน สักครู่นะท่านผู้ชม <coughs> อ่าเห็นไหม มือเนี่ยเขาจะมีเล็บออกมาเลยนะฮะ มีเล็บออกมาเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนะฮะ เป็นแหลมๆออกมาเลย นี่สะดือเนี่ยก็ สะดือก็จะไอ้นี่ฮะ จะลึกมาก แขนเนี่ย ศอกข้อศอกเนี่ยติดกับขาเลยนะฮะ นี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นย้อนยุคเมื่อปี ออกเมื่อปี หกสิบ ครับผม เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีนะครับ เขาก็เลยทำรุ่นนี้ออกมานะฮะ เป็นรุ่นครบรอบของพระปิดตาพอดี นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับสององค์ พระปิดตามหาเสน่ห์ โอเคครับผมใครที่สนใจอยากจะเช่านะครับ ก็ติดต่อที่ ไลน์ ข้างล่างผมจะทิ้งไว้ให้ใน description นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ จะได้เอาของดีๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่วันหน้าครับ สวัสดีครับ